วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Roblox ค่ะ แพลตฟอร์มที่ดังมากในหมู่เด็กๆ เนาะแต่ว่าก็มีข่าวอีกด้านที่ค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกัน ถึงขั้นมีคนเรียกว่าเป็นฝันร้ายเลยทีเดียว
ใช่ครับ คือภาพที่เราเห็นส่วนใหญ่จะเป็นโลกเสมือนจริงสีสันสดใสใช่ไหมครับ แต่ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากหลายแหล่งเลย ทั้งข่าว บทความ พวกเอกสารฟ้องร้องคดีต่างๆ ในอเมริกา แล้วก็มีคำชี้แจงจากทาง Roblox เองด้วย
ค่ะภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าข้อกล่าวหาต่างๆ เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็มาตรการที่ Roblox เขาบอกว่ามีเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
ครับผม จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือช่องว่างที่ว่าเนี่ยแหละครับ ระหว่างภาพลักษณ์ที่ดูปลอดภัย กับข้อกล่าวหาที่หนักมาก ทั้งเรื่องการล่อลวง การแสวงหาประโยชน์ หรือแม้กระทั่งการลักพาตัวเด็กที่เกิดขึ้นจริง
โหมีถึงขั้นลักพาตัวเลยเหรอคะ
ๆ มีครับ มีรายงานคดีแบบนั้นจริง ๆ จนนำไปสู่การฟ้องร้องในหลายรัฐเลยนะ ทั้งแคลิฟอร์เนีย ลุยเซียนา หรือฟลอริดาก็มี
อืม หลายที่เลยนะคะ
ออกแบบโดยประมาทเลย ซึ่งเป็นคำที่ค่อนข้างแรงนะ
ออกแบบโดยประมาท อันนี้คือยังไงนะคะ หมายถึงว่าตัวระบบเองมันมีปัญหาไม่ใช่แค่คนใช้ทำผิดหรอคะ
ใช่ครับ คือมุมมองของโจทย์คือตัวโครงสร้างของ Roblox เองนั่นแหละที่เปิดช่องให้ผู้ไม่หวังดีทำงานได้ง่ายขึ้น
อ๋อ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ก็อย่างเช่น วิธีที่พวกผู้ล่าเนี่ยเขาใช้เงินในเกมที่เรียกว่า Robux อะครับ
อ่า
มาเหมือนซื้อใจเด็กสร้างความสนิทสนม
อืม ใช้ของในเกมมาล่อ
ใช่ครับ แล้วพอเริ่มไว้ใจกันแล้ว ก็จะชวนเด็กออกไปคุยกันต่อในแพลตฟอร์มอื่น อย่าง Discord อะไรพวกนี้ ซึ่งมันควบคุมหรือตรวจสอบได้ยากกว่าใน Roblox เยอะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือดึงออกจากสภาพแวดล้อมที่พอจะควบคุมได้ ไปสู่ที่ที่ควบคุมไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ แล้วใน Roblox เองเนี่ยเขาก็มีวิธีหลบเลี่ยงตัวกรองคำหยาบหรือคำที่ไม่เหมาะสมนะ ใช้สแลงบ้าง ใช้อีโมจิแทนบ้าง
ค่ะ
หรือที่น่ากลัวกว่านั้น คือบางทีใช้โปรแกรมแปลงเสียงให้เสียงเหมือนเด็กเลยก็มีครับ
โอ้โห มีแบบนั้นด้วยเหรอคะเนี่ย
ครับทำให้การตรวจจับมันยากขึ้นไปอีก
น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องการยืนยันอายุล่ะคะ อันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นจุดอ่อนสำคัญเลย คือผู้ใหญ่บางคนก็แค่กรอกวันเกิดปลอมๆไป ก็อาจจะเข้าถึงฟีเจอร์ หรือเจอเนื้อหาที่จริง ๆ แล้วไม่เหมาะกับเด็กได้
อืม แค่กรอกตัวเลขเอง
ครับ มันมีการทดลองในอังกฤษนะ ที่เขาลองสร้างบัญชีเป็นเด็ก 5 ขวบ ก็ยังเจอเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศได้ไม่ยากเลย
หรอคะ
แถมยังมีเกมชื่อแปลก ๆ หรือสุ่มเสี่ยงอย่างที่มีข่าวเรื่องเกม Diddy Party หรือ Public Bathroom Simulator ที่ไปโผล่อยู่ในหมวดที่เด็ก ๆ เข้าถึงได้ง่าย
อืม ชื่อเกมก็น่าสงสัยแล้วนะคะ
ๆ ใช่ครับ ทั้งหมดเนี้ยมันเลยยิ่งไปเสริมข้อกล่าวหาที่ว่าออกแบบโดยประมาทไงครับ ว่าตัวสถาปัตยกรรมของแพลตฟอร์มเองนั่นแหละที่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา
นอกเหนือจากอันตรายจากคนอื่นแล้ว เหมือนยังมีอีกเรื่องที่น่ากังวล คือเรื่องที่ว่าตัวเกมเองมันทำให้เสพติดได้ด้วย
มีประเด็นนั้นด้วยครับ มีคดีที่กล่าวหาว่า Roblox จงใจออกแบบกลไกบางอย่าง เพื่อให้ผู้ใช้หรือก็คือเด็กๆ เนี่ยติดงอมแงม ซึ่งมันส่งผลเสียหลายด้านเลยนะ สุขภาพจิต การเรียน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ในครอบครัว
ค่ะ ผลกระทบมันกว้างเหมือนกันนะคะ
ครับ บางคดีนี้ถึงกับอ้างตัวเลขที่น่าตกใจเลยนะ ว่าความคิดที่จะฆ่าตัวตายในกลุ่มผู้ใช้เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 75%
โห 75%เลยเหรอคะ
ครับ ตัวเลขจากในเอกสารฟ้องร้องนะครับ ซึ่งพอเด็กเสพติดมากๆเข้า มันก็อาจจะทำให้เขาเปราะบางมากขึ้น รับมือกับความเสี่ยงอื่น ๆ ได้น้อยลงด้วยครับ
ฟังดูน่าเป็นห่วงมากเลยค่ะ แล้วทาง Roblox เองเขาว่ายังไงบ้างคะกับข้อกล่าวหาหนักๆทั้งหมดนี้
ทาง Roblox เขาก็โต้แย้งเต็มที่นะครับ ยืนยันว่าให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรกเลย มีการลงทุนเยอะมาก ทั้งเรื่อง AI ที่มาช่วยตรวจจับ แล้วก็มีทีมงานที่เป็นคนจริง ๆ เนี่ยหลายพันคนเลย คอยมอนิเตอร์
อืม ใช้ทั้งเทคโนโลยีทั้งคนเลย
ใช่ครับ มีระบบกรองแชทที่เขาบอกว่าเข้มงวดมาก โดยเฉพาะกับเด็กที่อายุต่ำกว่า 13 ปี แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างการประเมินอายุจากวิดีโอเซลฟี่ด้วยนะ
อ๋อ ที่ให้ถ่ายวิดีโอหน้าตัวเองใช่ไหมคะ
ครับผม แล้วก็มีระบบให้ผู้ปกครองเข้ามาควบคุมดูแลการใช้งานของลูกได้ค่อนข้างละเอียดเลย
เหมือนเขาก็พยายามทำหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ทั้งป้องกัน ทั้งตรวจจับ ทั้งให้ผู้ปกครองช่วยดู
ใช่ครับ เขายังให้ข้อมูลด้วยว่ามีการรายงานเคสที่ต้องสงสัยเนี่ยไปที่ศูนย์ช่วยเหลือเด็กหายและถูกล่วงละเมิดแห่งชาติของสหรัฐ หรือ NCMEC มากกว่า 24,000 ครั้ง แค่ในปี 2024 ปีเดียว
โอ้โห เยอะมากนะคะ
ครับ แล้วก็ร่วมมือกับองค์กรด้านความปลอดภัยเด็กทั่วโลกอีก 20 กว่าแห่ง แต่เขาก็ยอมรับนะครับว่ามันไม่มีระบบไหนหรอกที่จะสมบูรณ์แบบ 100%
อืม ก็จริงค่ะ
เพราะพวกผู้กระทำผิดเอง เขาก็พยายามหาวิธีใหม่ๆ มาหลบเลี่ยงตลอดเวลา มันเหมือนสงครามการแข่งขันกันทางอาวุธในโลกไซเบอร์ที่มันไม่มีวันจบสิ้นจริง ๆ ครับ
แล้วเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในชั้นศาลอย่างเดียวใช่ไหมคะ เหมือนมีปรากฏการณ์ศาลเตี้ยในโลกออนไลน์ด้วย อย่างกลุ่มของยูทูบเบอร์ที่ชื่อ Slep ที่เขาออกมาแฉหรือล่าผู้กระทำผิดเอง
อ๋อ ใช่ครับ กรณี Slep นี่ก็น่าสนใจ คือเขาพยายามจะช่วยจับคนไม่ดี แต่กลายเป็นว่า Roblox กลับไปแบนช่องทางหรือบัญชีของกลุ่ม Slep ซะเอง
อ้าว ทำไมล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันครับ มันเลยเกิดเป็นดราม่า มีแฮชแท็ก #FreeSlep หรือ #BoycottRoblox ขึ้นมาเลย มันสะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ใช้บางส่วนกับตัวแพลตฟอร์มเอง
อือหือ กลายเป็นเรื่องซับซ้อนไปอีกนะคะ
ครับ และปัญหานี้มันก็ไม่ได้มีแค่ในอเมริกานะครับ ประเทศอื่น ๆ อย่างจีน กาตาร์ตุรกี ก็เคยมีข่าวเรื่องการแบนหรือการเข้ามาตรวจสอบ Roblox ด้วยเหตุผลเรื่องความปลอดภัยของเด็กเหมือนกัน
แสดงว่ามันเป็นประเด็นระดับโลกเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ที่ใดที่หนึ่ง
ใช่ครับ อาจจะสะท้อนว่าพอแพลตฟอร์มมันโตเร็วมาก ขยายไปทั่วโลก การจะวางมาตรฐานความปลอดภัยให้มันครอบคลุม และทันการในทุก ๆ ที่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก
สรุปแล้วนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็เหมือนกับการชักเย่อครั้งใหญ่เลย ระหว่างข้อกล่าวหาที่รุนแรงมากๆ กับคำยืนยันเรื่องมาตรการป้องกันต่างๆ ของทาง Roblox เอง
ถูกต้องครับ มันเป็นความตึงเครียดที่ยังหาบทสรุปไม่ได้ ซึ่งผลทางกฎหมายของคดีต่างๆ ที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ย อาจจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อทั้งอุตสาหกรรมแพลตฟอร์มออนไลน์ในอนาคตเลยก็ได้
ค่ะ น่าติดตามมาก
แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือ เรื่องความปลอดภัยออนไลน์เนี่ย มันเป็นการแข่งขันที่ต้องปรับตัวพัฒนาอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ ครับ มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น แต่ต้องอาศัยความร่วมมือกันทั้งจากตัวแพลตฟอร์มเอง ผู้ปกครอง แล้วก็หน่วยงานกำกับดูแลต่างๆ ด้วย
ค่ะ เป็นความรับผิดชอบร่วมกันจริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากให้เราเก็บไปคิดต่อไหมคะ
ครับผมว่าคำถามสำคัญที่ยังค้างคาใจแล้วก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนก็คือ ในโลกดิจิตอลที่มันใหญ่โตแล้วก็เต็มไปด้วยคนที่อาจจะไม่หวังดีแบบนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วระดับความเสี่ยงแค่ไหนที่เราพอจะยอมรับได้สำหรับแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาเพื่อเด็กๆเป็นหลัก แล้วใครกันแน่คือคนที่จะเป็นคนขีดเส้นแบ่งนั้นในท้ายที่สุด อันนี้น่าคิดต่อครับ